ห่างหายไปนานคลิปนี้หนูหญิงก็เลยพาเด็กๆมาออกกำลังกายสักหน่อยนะคะ
ไป
เงียบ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 ตะปังหาไม่เจอเลยอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยตะปังเริ่มล่าแล้วนะ ขี้แขกขี้แขกขี้แขกอ่ะอยู่ไหนวะเฮ้ยตะปังเจอแล้ว
ปัง ปังปัง ปัง ปังมาลูก ปัง ปังมา
ไหนมาปังปังมายังไหน
ปัง มานี่
ตะปังกำลังไป
ปัง ไม่ยอมให้
วางไงหมดแล้ว อีหอมหายให้มันเดียวกันนะ
อ๋อ ปังเอาไหม ปังไม่ ไป
หาเห็นปะเนี่ย
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยปังปังมา ปังมาเอาลูก มา โอ้โห ปังปังเก่งจังเลย ปังปังเก่งมาก
พี่
เล่นอีกไหม
ไม่ได้ชอบหรอกตะปังเก่งกันแล้วของมันแน่ของแท้ทั้งว่าอย่างตะปัง
เธอ ใครจะอาบน้ำให้มัน ปัง ไปไหนไหม ปัง ปังนี่นะ ไป โอ้โห
เฮ้ยตะปังว่ามันจิ๊บจิ๊บมากเลยนะมา
อยู่ไกลอยู่เดี๋ยวเห็นอยู่
แค่นี้เองเฮ้ย
ปังปังไปไหน ออกมา
<laughs>
ไป เอาไหม ไป เอามา
ตะปังว่ามันไม่หนุกแล้วตะปังเหนื่อย
ปัง ปังปัง
เมื่อยแล้ว
เงียบเงียบตะปังเงียบเงียบตะปังพักแล้ว
กูเมื่อยแล้ว กูเมื่อยแล้วยิง ไหวมึงแล้วมึงย้อนลงไปอีกนะยิงมันว่ะ
ข้ามันสิศูนย์ขนาดไหน ปังปังศูนย์สิลูก เอาเลยสิมาเนี่ยไปพักปัง ไป โอ้ย
เอ้ยตะบังก็บอกแล้วตะบังไม่เล่นไม่เล่นตะบังไม่เล่น
กดดิ ปัง มา ปล่อยปล่อยปล่อย ไม่ปล่อย ปัง โดนแห้งๆนะลูกไป
เฮ้ยก็บอกว่าไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไงไม่เข้าใจหรือไงเนี่ยคนน่ะมองคนนั้นเลย
มาลูก
เงียบเงียบแล้วมันเงียบเงียบไอ้ มันเมื่อยแล้วเว้ยกูไปลบแมงทางอื่นดีกว่าวะ ฮ่านี่ก็มันให้กูเลยเนี่ยกูละไม่
หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวง